ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับเพียวอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม DouluoDalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์นั่นเองค่ะปรบมือแปะๆ เย้ วันนี้นะคะก็มากับการรีวิวกิจกรรมอีกเช่นเคยนะคะ กับกิจกรรมหอโอ่อ่านะคะ ซึ่งมีเวลาทั้งหมด 3 วันนั่นเองนะคะ ในเซิร์ฟเวอร์ของเพียวนะคะ แมงมุมใต้ดิน 1 นะ จะเริ่มตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์นะคะ จนถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์นั่นเองนะคะ หลังจากนี้ก็มีข่าวแว่วๆมานะคะ ว่าจะมีตู้นารีสมุทรนะคะ มาให้เรา ร่วมสนุกกันด้วยนะคะ เดี๋ยวอันนั้นก็จะเป็นเรื่องของอนาคตนะคะ อันใกล้แล้วกันเนาะ โอเค ก่อนอื่นเลยเราก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าหอโอ่อ่ามีอะไรมาให้เราร่วมสนุกกันก่อนนะคะ เริ่มแรกตามสไตล์ช่องเราเหมือนเดิมนะคะ ก็เข้าไปดูที่มอลล์กันก่อนเลยนะคะ เพื่อดูว่ามีแพ็คอะไรมาให้เราร่วมสนุกกันบ้าง ไปดูกัน โอเคค่ะ ก็เข้ามาที่มอลล์นะคะ แล้วก็มาที่ร้าน gift box นะคะ แล้วก็มาที่แพ็คนั่นเอง แพ็คก็จะมีมากมายเลยนะคะสำหรับกิจกรรมนี้นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เพียวจะให้เพื่อนๆดูกันที่แพ็คฟรีกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ในที่นี้นะคะ ก็จะมีแพ็คฟรีรายวันด้วยนะ ให้เราเก็บได้ทุกวันเลยนะคะ ตลอดระยะเวลากิจกรรมก็คือ 3 วันก็จะได้ไปทั้งหมด 3 แพ็คนะ โดยที่ในแพ็คนะคะ ก็จะมีให้กับ 1 สมบัติหยกสั่นไหวนะคะ แล้วก็ 1 ป้ายหยกสั่นไหวนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาไปกันเร็วๆเลยดีกว่านะคะ ว่ามีแพ็คอะไรกันบ้างเนาะ อย่างแรกเลยนะคะ กับ gift set หยกสั่นไหวสุดคุ้ม 5 วันนะคะ มูลค่า 249 บาทนั่นเองนะคะ ซื้อได้ 1 ครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนั่นเองนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ไปเลยนะคะ กับ 1 gift set หยกสั่นไหวสุดคุ้ม 5 วันนะคะ โดยที่เพื่อนๆจะต้องกดรับนะคะ จากในกระเป๋าของเพื่อนๆนะ เมื่อซื้อไปแล้วก็จะมีเจ้าตัวนี้นะคะ เข้าไปอยู่ในกระเป๋านะคะ เพื่อนๆก็ต้องเข้าไปกดกันเนาะ โอเค พอหลังจากกดแล้วนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ทุกๆวันเลยนะคะ ตลอดระยะเวลา 5 วันนะ กับเพชร 120 เพชรนะคะ แล้วก็บัตรปลุกพลังวิญญาณอีก 2 ใบนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นค่ะ หลังจากที่ซื้อแพ็คนี้ไปแล้วนะคะ ก็จะได้รับไปเลยทันทีนะคะ 10 สมบัติหยกสั่นไหวนั่นเองนะคะ แล้วก็ 10 ป้ายหยกสั่นไหวนั่นเองค่ะ ถัดมากันที่ gift set ฉลองหยกสั่นไหวนะคะ มูลค่า 80 เพชรนั่นเองนะคะ ซื้อได้ 100 ครั้ง นะคะ ตลอดระยะเวลากิจกรรมนะ ซึ่งอันนี้นะคะ 100/100 ตรงนี้นะ เพียวจะบอกว่าเพียวแอบกระซิบแล้วกันนะคะ ว่ามันจะมีการรีนะคะ หลังจากที่เราซื้อไปครบ100แล้วปุ๊บ มันก็จะเพิ่มมาให้อีก 100 นั่นเองนะคะ อันนี้ก็แค่จำกัดไว้ที่ 100 นั่นเองเนาะ ก็มูลค่า 80 เพชรนะคะ ตัวนี้นะคะ 80 เพชรก็จะได้ไปกับ 1 สมบัติหยกสั่นไหวนะคะ แล้วก็ 1 ป้ายหยกสั่นไหวนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ไม่ได้เติมเงินนอกนะ ก็สามารถใช้เพชรในเกมซื้อได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ กิฟต์เซตหยกสั่นไหวรายวันนะคะ1นะมูลค่า19บาทนั่นเองนะคะซื้อได้1ครั้งต่อวันนะตลอดระยะเวลากิจกรรมนั่นเองเนาะ ก็จะได้รับไปเลยนะคะ120เพชรค่ะสมบัติ1สมบัติหยกสั่นไหวนะคะแล้วก็1ป้ายหยกสั่นไหวนั่นเองจ้า ถัดมากันที่ gift set หยกสั่นไหวรายวัน2นั่นเองนะคะมูลค่า69บาทนะก็จะได้ไปเลยนะคะ180เพชรนะคะแล้วก็3สมบัติหยกสั่นไหวแล้วก็3ป้ายหยกสั่นไหวนั่นเองนะคะ ถัดมากันที่โบนัสหยกสั่นไหวรายวันนะคะตัวนี้นะคะมีมูลค่า500เพชรนะ รายวันก็สามารถใช้เพชรซื้อได้เหมือนกันนะคะก็ซื้อได้1ครั้งต่อวันนะตลอดระยะเวลากิจกรรมนั่นเองนะคะก็จะได้รับไปเลยทันทีนะคะ4สมบัติหยกสั่นไหวนะ4ป้ายหยกสั่นไหวนะคะแล้วก็2ตัวสุ่มวิญญาจารย์นั่นเองค่ะ ถัดมากันที่ gift set หยกสั่นไหวสุดคุ้ม1นั่นเองนะคะมูลค่า19บาทนะคะซื้อได้1ครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนะคะอันนี้ก็จะได้รับไปเลยทันทีนะคะ60เพชรนะคะ1สมบัติหยกสั่นไหวแล้วก็1ป้ายหยกสั่นไหวนั่นเองจ้า แล้วก็แพ็คสุดท้าย นะคะกับ gift set หยกสั่นไหวสุดคุ้ม5นั่นเองนะคะมูลค่า429บาทนะคะซื้อได้2ครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนั่นเองนะคะ ใน1 gift set นะคะก็จะได้รับไปเลยนะกับนี่เลยค่ะแก่นเลือกแขนขานั่นเองนะคะก็สามารถ ไปเลือกตามสายได้เลยนะคะ1อันเนาะแล้วก็สมบัติหยกสั่นไหวอีก16อันป้ายหยกสั่นไหวอีก16อันแล้วก็ตั๋วสุ่มวิญญาจารย์อีก8อันนั่นเองค่ะ โอเค หลังจากนี้นะคะเราก็จะมาดูกันว่าในหอ OR เนี่ยไอ้เจ้าสมบัติหยกสั่นไหวเนี่ย ที่เราจะได้สุ่มมาเนี่ยนะคะก็คือเราจะกดสุ่มนะจากในกระเป๋านะคะว่ามีอะไรมาให้เราสุ่มกันบ้างนะคะกับสมบัติหยกสั่นไหวนั่นเองเนาะ สมบัติหยกสั่นไหวนะคะก็จะสุ่มนะคะตามไอเทมดังนี้เลยนะคะก็จะได้ ไอเทม1ชุดนะคะตามนี้เลยนะคะ แล้วก็เริ่มจากอันที่เกลือที่สุดก่อนเลยแล้วกันนะคะกับ2ลูกแก้วยันสัตว์ปุษราคำนั่นเองค่ะแล้วก็ถัดมานะคะก็จะเป็นรางวัล2ลูกแก้วนะคะชีพจรจักรวาลถัดมาเป็น4ลูกแก้วนะคะชีพจรนิรันดร์นั่นเองนะคะ1กล่องมิตรภาพขั้น4ค่ะ1กล่องสมุนไพรพันปี1กล่องสมุนไพร10,000ปี1กล่องสมุนไพร50,000ปีค่ะ1สุ่ม1ชิ้นนะคะสำหรับสุ่มเลือกกระดูกแขนขา1ดาวนั่นเองนะคะ1ชิ้นนะคะกับ50,000ปีนะคะวงแหวนจำลองนั่นเองเนาะ1ชิ้นค่ะกับเลือกกระดูกแขนขา 10,000 ปี1ดาวนะคะ1ชิ้นค่ะกับกล่องเลือกกระโหลก ASR 10,000 ปี1ดาวนะคะ1ชิ้นค่ะกับพรเทพดาว แล้วก็1ชิ้นค่ะกับชุดเทพนะคะส่วนศีรษะสีแดงขั้น2ก็คือ2ดาวนั่นเองนะคะก็เป็นศีรษะ2ดาวนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะกับกล่องเลือกแก่นวิญญาณผีพุ่งใต้นะคะซึ่งในกล่องนี้นะคะเมื่อเราได้มานะจะสามารถเลือกได้อยู่2อย่างนะคะก็คือแก่น 200,000 ปีค่ะ1อันเนาะกับแก่น 100,000 ปี2อันนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นรางวัลอีกอันนึงก็คือกล่องเลือกกระดูกลำตัว ASR นั่นเองนะคะ ก็สามารถนะคะเลือกได้นะคะ ว่าเราจะเลือกเอากระดูกลำตัวสาย1สาย2นะคะ4ดาว หรือ เราจะเลือกเป็นแก่นสำคัญ4อันก็ได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดที่เราสามารถสุ่มได้จากสมบัติหยกสั่นไหวนั่นเองเนาะ ถัดมาค่ะทีนี้แล้วป้ายหยกสั่นไหวล่ะจะเอาไปทำอะไร ป้ายหยกสั่นไหวนะคะ เราก็จะมาที่ร้านค้าปริศนานะคะ แล้วก็มาที่กิจกรรม นะ ก็จะสามารถที่จะเอาป้ายหยกสั่นไหวเนี่ยนะคะ มาแลกได้ดังนี้เลยนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะกับเด็กกล้านะคะ มูลค่า3หยก3ป้ายหยกนะคะ แต่ซื้อได้100ครั้งนะคะ ตลอดระยะเวลากิจกรรมนั่นเองเนาะ แล้วก็ถัดมาค่ะชิ้นส่วนชุดเทพศีรษะสีแดงขั้น3หรือว่า เกราะส่วนหัวนะคะเกราะเทพส่วนหัวนะคะ3ดาวนะ สุ่มเอาเองนะ มูลค่า200ป้ายหยกนั่นเองนะคะ ซื้อได้1ครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนั่นเองเนาะ ถัดมากันที่แก่น 200,000 ปีนะคะ แก่นวิญญาณผีพุ่งใต้นะคะ มูลค่า150ป้ายหยกนะคะ ซื้อได้2ครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนะ ถัดกันมาอีกนะคะ กับแก่นวิญญาณกว้างนะคะ หรือแก่น 100,000 ปีนั่นเองเนาะ มูลค่า100ป้ายหยกนะคะ ซื้อได้3ครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรมนั่นเอง ต่อมาที่พรเทพดาวนะคะ มูลค่า90ป้ายหยกนะคะ ซื้อได้1ครั้งตลอดระยะเวลากิจกรรม แล้วก็เลือกกะโหลก SSR 1ดาว 10,000 ปีนะคะ มูลค่า80ป้ายหยกนะคะ ซื้อได้1ครั้งนะ ถัดมากันที่ตาเทพดาวค่ะ มูลค่า60ป้ายหยกนะคะ ซื้อได้1ครั้งเหมือนกัน เลือกกระดูกแขนขานะคะ ASR 10,000 ปี1ดาวนะคะ มูลค่า36ป้ายหยกนะคะ ซื้อได้1ครั้งเหมือนกันนะคะ ถัดมากันที่วงแหวนจำลอง 50,000 ปีนะคะ มูลค่า26ป้ายหยกนะคะ ซื้อได้1ครั้ง สุ่มกระดูกแขนขา1ดาว 10,000 ปีนะคะ มูลค่า16ป้ายหยกนะคะ ซื้อได้1ครั้งเหมือนกัน แล้วก็ตัวสุ่มวิญญาจารย์นะคะ มูลค่า4ป้ายหยกนะคะ ซื้อได้10ครั้งนะคะ ตลอดระยะเวลากิจกรรมเลยนะคะ สุดท้ายค่ะ ก็คือกล่องมิตรภาพขั้น4นั่นเองนะคะ มูลค่า1ป้ายหยกนะคะ ซื้อได้ ไม่จำกัดเลยนั่นเองนะคะ ก็คือเอาเศษมาซื้อตัวนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะเป็นในส่วนนี้กันบ้างนะ กับ การเปิดสะสมนะคะ เมื่อเราเปิด ใช้สะสม10อันนะคะ สมบัติหยกสั่นไหวก็คือเปิดสมบัติ10อันนะคะ ก็จะได้รับไปเลยนะคะ5ป้ายหยกนะคะ เปิดสะสมครบ20อันได้ไปอีก5ค่ะ แล้วก็เปิดสะสมครบ30อันได้ไปอีก5เปิดสะสมครบ40อันได้ไปอีก5นั่นเองนะสำหรับการเปิดป้ายหยกนะคะสมบัติหยกนะคะ สะสมนะคะ ครั้งละ50ชิ้นนะคะ ก็จะได้เจ้านี่ไปเลยนะคะ เพิ่มไปอีกนะคะกระสมบัติหยกสั่นไหวนะคะ5ชิ้นนั่นเองนะคะ เอาไปเปิดกันให้เพลินๆกันเลยเนาะ อันนี้นะคะ นอกจากเพื่อนๆจะเข้าทางมอได้แล้ว ก็ยังสามารถเข้าร่วมทางกิจกรรมตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีเหมือนกันเลยนะคะ ในช็อปเลยเนาะ ส่วนนี้เพื่อนๆก็สามารถไปเลือก ร่วมสนุกกันได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมี เล็กๆน้อยๆนะคะ มาเปิดให้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ID จาก พี่เป็ดนะคะ หรือว่าพี่ฟิวนั่นเองนะคะ พี่ฟิวแลนเทียสนั่นเองนะคะ ที่จะมาให้เราเปิดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยจ้า ไปกัน โอเคค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับ ID ของพี่ฟิวกันนะคะ ก็ ID นี้นะคะ เราก็จะมาเปิดอยู่โควต้า 150 สมบัติ หยกสั่นไหวนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวเราเข้าดิสไปคุยกับเพื่อนๆกันเลยดีกว่าจ้า กัน มา พี่ฟิว 150 เอายังไง ทีละอันนะ
แล้วแต่เลย
เอ้ย ไปละ เริ่มเลย
ไปได้ทำก่อนก็ได้นะ
เฮ้ย
เอาเลยเอาเลยแล้วแต่เลย
เอาก่อน เดี๋ยวรอดูก่อน สัก50แรก เฮ้ย เกลือจังอ่ะ เฮ้ย ได้แต่สมุนไพร
ได้ขับหนึ่งแล้ว
เฮ้ย แขนอีกนึง สมุนไพร สมุนไพรรัวๆเลย สมุนไพรอีกแล้ว เฮ้ย
อุ้ยพรเทพ
พรเทพดาว เฮ้ย
เอ้ยเลือกมาหนึ่งว่ะ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย พงเทียวมันเกินไปวะ เฮ้ย เกลือวะ เฮ้ย
ใจเย็นดิใจเย็นโอ้โห โอ้โหกดลวง
พี่ใจไม่ดีเหรอ
แต่ได้อันหนึ่งก็ แพงละ
โอเค โอเค เดี๋ยวก่อน เราไปดูที่ร้านค้ากันก่อน ไอ้ป้ายอ่ะ
อือฮึ
กิฟบ็อกแพ็ค ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ร้านค้า
เออ
ร้านค้าปริศนา
โอเค
กิจกรรมเนี่ย
กิจกรรม
เราไปรับดิได้ปะ
เนี่ยนะ ก็มารับอันนี้
เรา 40 อ่ะ อ่ะเป็นไงได้ไหม ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่เห็นได้ เขาแก้แล้วไว้
อดไป เออเปิดไป
ไปไปไปอ่ะต่อเลยดีกว่าค่ะ เฮ้ย
เอ้ย เอาว่ะ
ไม่ต้องไล่ลำแล้วมั้ง พี่ได้ไปทุกอย่างแล้ว
เฮ้ยมันต้อง ใจเย็นดี
นี่
เอ้ยมัน
บอกแล้ว
ขอถุงกันดิ
นี่ เอากระโหลกไปทำอะไรเยอะแยะวะพี่มีกี่หัวน่ะ
หลายหัว
เฮ้ยแขนอีกข้าง
พอ ไปเปลี่ยนที่เปลี่ยนที่เปลี่ยนที่
อ่ะ เป็นที่เป็นที่เป็นที่
ไปหน้ารูปปั้นหน้ารูปปั้น
หนูคิดว่าดวงจะไม่ดีละ โอเค ต่อเลย ไวๆเลยรัวๆขอรัว
อือหืออือหือ
ๆได้มา เฮ้ยของออกดีอยู่นะ
โอ้รัวอย่างนี้ใจไม่ดีเลย
อุ้ย เมื่อกี้พรเทพดาวปะ
ใช่
เฮ้ยใจดีดิพี่ได้พรเทพดาวต้องส่งอันเล่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกแก้วออกมาบ่อยนี่ไง
เฮ้ย เฮ้ยมาอีกอันถุงใต้ ขอแก่นอีกได้ไหมไออันแรกอะถุงแรกอะ
โอ้คอยเยอะอุ้ยพรเทพดาวอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยพรเทพดาวอีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยมันออกดีเกินอ่ะ เฮ้ยมาอีกถุงสิ
เฮ้ยโอ้โหรัวนะ
เฮ้ยเราต้องรัวอย่างนี้แหละเดี๋ยวดวงมันตันพี่ เห็นนะ
สองอัน
แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ มา ต่อ ทำใจดีๆไว้นะ
อืม
นี่ไง
โอ้ยแค่เนี่ย
เฮ้ยสักสองถุงติดกัน
ถุงแรก เฮ้ย เฮ้ยของกูของถุงแรกนะวะถุงแรกอะอยากได้ถุงแรกอะ
ถ้าถุงแรกก็ไปยืนเปิดที่เดิมหนูว่า
เฮ้ยกลางเลยกลางเลยกลางเลย
โอเค ทำไมหลงวิ่งช้าอย่างเงี้ยล่ะลูก
ไล่ลำสาม
มา
จุดตรงจุดตรงจุดก่อน
โอ้เราก็เกินไปเมื่อกี้หนูก็ไม่ได้ยืนตรงจุดเดียว ไล่ลำปะ
ไล่ลำไล่ลำ
ไล่ลำ
สามรอบตามสเต็ปบูชายันนะ
What เกินไปเกินไปจริง เอาอ่ะ หนึ่งละ พี่ฟิวตั้งสมาธิอยู่วะเนี่ย
อังอยู่ กลัว
กลัวว่าไล่ลำแล้วดวงจะหมดไปด้วย ต้องเปลี่ยนชื่อจริง
เอ้ยช้าช้า ช้าช้าๆนะให้ทำใจนะ
เอาโอเคโอเค มา เอาแล้วนะ
เออ
แบบ
อืม เออ
หนูจะกดช้าที่สุดเท่าที่จะทำได้
อืม อื
หนูบอกแล้วอ่ะ
ม
แก
แก่นเยอะจังวะ
ตีกระดูกกันให้เพลินเลย
เอา
เหลือ 20
อยากได้อันแรกอ่ะ
<laughs> เราหวังเยอะอะ
เอ้ยขอถุงแรกไม่ได้เหรออยากได้ อืม อือหือ
เอาแหวนจำลองไปก่อนนะ10สุดท้ายแล้วนะ
อือหือ
เอาวะถุงสุดท้ายแล้วอ่ะ
เฮ้ยปกติ ขอเลยมีอีกมีอีกเดี๋ยวไปรับเพิ่ม
<laughs> พี่ได้ตั้งเยอะแล้วเหอะเนี่ยดูดี
อื้อหือ
เตี่ยได้โคตรเยอะเลยเจ๊ดู แล้วยังจะหวังเยอะอีกก็ดูดิโอ้โ
พอแล้ว
ยังมีอีกยังมีอีก
ห โอ้โห
ไปรับไปรับ
ไปรับไปรับ <laughs> ใช้ดวงหนูหมดไปแล้วนั่นเนี่ย
มีใครรู้จักเทเลมอร์ไหมครับ
เอลีปะ ทำไมมันเยอะขึ้นวะ
ไม่เห็นรีเลยพี่
พี่พี่ เหมือนรีเลยวะ ข้างล่างอ่ะ
รีจริงเหรอ
เนี่ยดูดิ ทำไมมันดูเยอะจังอ่ะ
ไม่ดีนะดูดิ
อ้าวเหรอ
ไม่รีพี่คิดไปเอง พี่เดี๋ยวทำให้
ดูดิ เห็นปะพรเทพดาวมันเยอะขึ้นอ่ะ ไอ
ใช่โห
อ๋อไม่ใช่หรือว่ามันเปิด่ขึ้นเรื่อย
ไม่ใช มัวแล้วโอ้อะไรกัน อะไรกัน
ๆไป
40
10เลยเหรอโอ้โห
เออนะ
ไปดิ
ฮึบ
ไปดิ ปึ๊บ
ฮึบ
จัดไป
ฮึบ
เอาเลยรัวเลย
ฮึบ สงสารนิ้วฉันบ้าง
ตรงนี้ไม่ดีเปลี่ยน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 
<laughs> แค่
เปลี่ยนเปลี่ยน
เอาปิดก่อน ตรงไหนดีล่ะ
เออเอาเลย
พิธีกรแล้วกันยืนสวยแข่งกันหน่อย เป็นกำลังใจให้พี่ฟิวหน่อยนะน้องพิธีกรหน้าหวาน ฮะ
จัดไป
ปรับ
ขอถุงแรกอีกได้ไหมอ่ะอยากได้ถุงแรกอ่ะโอ้โห
นี่อย่าไปเลย
ถุงแรกดิ
มีหัวใช้มีหัวใช้กัน
เลือกมาขออีกหนึ่งขออีกหนึ่ง
พี่ฟิวหัวเยอะเกินไปแล้ว
อีกหนึ่งได้ปะ ขอถุงอะขอถุงสักหนึ่งอะ
โอ้โห โอ้โห
ถุงดี อุ้ย
ข้าวแม่ง
ถุงแล้วดิถุงได้ถุง
เอาไปเลยครับกล่องมิตรภาพ1,400
เด็กเด็กน่าจะรับได้อีกปะ
เฮ้ยเราได้อีกเหรอไม่น่าแล้วนะ มันหมดแล้วป่ะล่ะ ได้อีก10
นี่อีก10
นี่210ได้อีก10ไป จัดไปอุ้ย
เอาวะ เอาวะ
เออ เปิดเรื่อยๆไปวะ โอ้โห
ปวดหัวจัดเลยวะหมดแล้วหมดแล้วไม่ได้แล้ว
อีกไหม ไหนดูดิ
มันขาดอีก
210
10อันปะ
ที่เปิดไปเท่าไหร่แล้ววะ
ขาดอีก 10อันแน่ๆฮะ
ไหนไหน ลองรีเกมเข้าใหม่ดิ ลองรีเกมเข้าใหม่ ได้ปะมันอยากรู้มันรีไหมแค่นั้นแหละ
ได้ โอเคการพนันเป็นสิ่งขึ้นคำเตือนไว้ข้างล่างดีกว่าว่าการพนันเป็นสิ่งที่ เราต้องรู้จักคำว่าหยุดนะแล้วเพียงพอ อันนี้ก็ยังตีไม่เสร็จเลยกระดูกอ่ะ <laughs> มาต่ออีก มาอีก30นะคะ 30 -1โอเคพร้อมไหม
พร้อม
โก ไปค่ะอีก30อัน30อันของพี่ฟิว <laughs> โอ้ยกดสิมันไม่ยอมมันเหนียวอ่ะมันเหนียวอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆคอละค่อยๆอะไปไป
ตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้เกลือตรงนี้เกลือ
ไปไปไปเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นักบวชทูตสวรรค์จะช่วยเราเอง เชื่อหนูนักบวชทูตสวรรค์จะช่วยเราเอง
อืม อืม
แต่พี่ได้ไปเยอะมากเลยนะ
อ่ะ
เฮ้ยเอ้ยทำไมมันนิ่งวะ เฮ้ยเบิ้ลวงแหวนไปดิ
เฮ้ย อ่านดี
ฮึด ฮึด
เฮ้ย
ฮึด
สวยกัน
เหนียวเกินเหนียวเกิน
อุ้ย
เอาไปเลยค่ะศีรษะส่งดาวค่ะ ฮึด
เอาอีก
ฮึด อ่ะ10สุดท้ายแล้วนะ
เออ
ฮึบ
มีไปรับเพิ่มนี่น่าจะถึงแล้วอะ
ฮึดฮึดทำไมมันเดี่ยวอย่างเงี้ย โอ้ตรงนี้ไม่ให้แต่วงแหวน ตรงนี้มันให้แต่วงแหวน
เหมือนจะมีไปรับเพิ่ม
เจ้าอูฉี
ไปอาอีเอ้ยไปหน้าอาจารย์แม่ไปข้างอาจารย์แม่ขอพรอาจารย์แม่
อาจารย์แม่ตรงนั้นเกลือมากเลยนะพี่ ตรงนี้มันจุดศูนย์เกลือเลยนะ
หน้าประตูประตู
เดี๋ยวแรกกลับมาก่อน อาจารย์แม่ก็ต้องให้พี่บ้างปะวะ มา เอายังอ่ะ
เอาดิ
ยืนข้างเลยยืนเทียบเลยบารมีรัศมี
อุ้ย สิบสุดท้ายอะ
10 สุดท้ายละ
เปิดไปเท่าไหร่อะ
ไม่รู้
ไป
เฮ้ยดูค่าโชคดิมันมีค่าโชคเลยอะ
ได้
ไป จะ
อ่ะเค เค อืมให้ปลอบใจอะ
จบ ว่าแต่วันนี้ได้ไปเยอะมากเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ
แลกไปไปแลก เลย
พี่ดูดิ พี่ได้ไปกี่อย่างไอ้นี่อีกไอ้นี่อีก
อันนี้ประมาณ หกมั้งตามเทียวด
ไอ้
ก็ถือว่าคุ้ม
คุ้มมากนะแล้วก็ไอ้นี่อีกเนี่ยกี่อันอ่ะ
หก
4 5 6อ่ะพี่ได้เพชรคืนแล้ว แล้วพี่ได้ถุงไอ้นี่อีก2อันอ่ะอันนี้อีก4อันอ่ะ
ไหนแก่นทำอะไรได้วะ
กะโหลกอีก 1
นั่นแหละ
แก่นไหน
แต่
แค่เลือกได้มั้ง
แก่นเลือกได้ค่ะแก่นเลือกได้
ถุงอะ ถุงแก่น โอ้โห
เนี่ยแก่นสำคัญเลือกเอา
นะ
ไอ้แล้วไอ้ถุงอะ
อีกถุงหนึ่งเป็นเลือก2กับเลือก 1ค่ะ 200,000กับ 100,000อันนี้
คืออะไรอะ อุ้ยเฮ้ย วันหนึ่งเลย โอ้อัพรัว
คุ้มนะ
ใช่ใช่เห็นป่ะ
จริงคุ้มจริง
ใช่ใช่แล้วเพียวมือทองยังไม่
อ่าเนี่ย
ยังคงไม่ไปไหนวะ <laughs> เพียวยังคงอยู่
แต่ว่าพี่อย่าได้เปิดของตัวเองเลยนะตอนเนี้ย
<laughs> ใช่
ห้ามเปิดเลยของตัวเอง
หมดแล้ว <laughs> หมดแล้วโอเคเดี๋ยวเพียวไปปิดคลิปแป๊บ <laughs> ฮะ
ไปแลกหน่อยเดี๋ยว ไปแลกไอ้นั่นอะ 200
โอเคโอเคนะแลกโชว์ไป1
เดี๋ยวลืมไม่ใช่
ดูไว้นะคะ
สุ่มโชว์เลยพวกแก
ซื้อเลยนะ
ซื้อเลยซื้อเลย
โอเคพี่ไปเปิดเอาแล้วกันรวมกับกลุ่ม
เฮ้ยไม่แบบไม่หวังดวงเลยเหรอเผื่อแบบ ยังไงก็ต้องใช้ปะ
เอาอันไหนก่อน <laughs> อันไหนไหนก็เลยเอาให้สุดเอาอันไหนก่อน
ก็ต้อง เออก็ต้องบวกเราดิ
อันนี้ก่อนใช่ไหม
สวัสดีครับ
อันนี้ก่อนใช่ไหม เอา3ดาวหรือเอา 2ดาว
เออ
บวกสิ
เดี๋ยวแล้วสองดาวมันเลือกได้เหรอ
พี่ เลือกไม่ได้สุ่มหมดเลย
เอาสุ่มเลือกนี่เออ
เอ้ยเลือกนี่เออว่ะเลือกว่ะ
ก็แบบก็เลยงงว่าทำไมต้องสุ่มวะ
เออแล้วเราจะมาสุ่มทำไมก็พี่อ่ะหนูจะปิดคลิปอยู่แล้ว <laughs> ฮัลโหล
อยากได้เอฟเฟกต์ไงอยากได้เอฟเฟกต์ดีๆไหนเลือกอะสามดาวอะ
เอาเออ อ่ะแชร์กัน ปรากฏนะกดเลือกอันนี้นะไม่มีใครซื้อด้วย <laughs> อ่ะปี
ของใครอะทำไมได้เยอะขนาดเนี้ย
ของพี่ฟิวของพี่ฟิว
โอ้โห
ไปไปไปกดเลย ดูออฟกัน
12,000เป็นพี่โบ๊ท
ไปดูออฟกัน ไปดูออฟดิ
ต้องไปกดตรงไหนเนี่ย
เอาต้องกดใส่หรือเปล่าต้องกด
ต้องไปกดดูแยกเปล่า
โอเค เอาไปดู
อืมอืมอืม
โอ้โห
โอ้โห ไม่เหลืองเลยเอ้ยเอ้ยมันลุงเลยแต่ก็ได้อยู่
เฮ้ย critical damage เลยนะพี่
แต่มันไม่ลุงไงถ้าลุงลุงมันดีสุดไง
ลุงนี่ไง critical damage ลุงอะ
เอ้ยอันนี้ไป
พี่จะลุงทุกอันไม่ได้พี่ต้องใจเย็นๆอันอื่นไหม
แต่ก็สวยแหละ อ๋อ อันอื่นทำไมยังไม่ใช้เอาเก็บไว้ขาย
โอเคโอเคมันขายไม่ได้
อ๋อเออว่ะ ถ้างั้นก็ได้แค่
สุ่มออฟให้หมดเลย
ไป
สุ่มออฟให้หมดเลยดีกว่า ก็ ไปดู
มันให้แต่หัวอะ
ก็มันให้แต่หัวไง
มาดูทีเดียวไหมล่ะ
อันนี้เกินไปโอเคโอเคดูทีเดียวยังไงก็ต้องเลือกอยู่แล้วไง
ยังไงก็
ก็คือใช้แรงงานหนูกดไปเลย
ใช่
กี่ครั้งแล้ววันเนี้ย วันนี้ใครคิวจะมาให้เปิดดิก็คือแบบหยุดไว้ก่อนนะดวงหนูหมดแล้ว อ่ะเราไปดูออฟ
ไป ตบ
ที่เหลือกันดีกว่า
สีทองมาสอง
สีทองมา2
เลิกเลิกคุยกับอีกหนึ่งแล้วกัน
แต่สีออฟ <laughs>
เอ้ย
นี่อันนี้ได้3ว่ะกากเอาไปกินเอาไปกิน <laughs> ม่วงไปเลยจ้า
โอ้ยมีม่วงด้วย ทอง
<laughs> โอ้โห
นี่มัน
อันนี้ของกินของกิน
ระดับดีดีไม่ดีมันเนี่ย
อันนี้แผดเผาอ่ะ และอันสุดท้าย
อุ้ยแต่สามออฟ
3ออกใช่
อันบนน่าจะดีสุดปะ
อันนี้ดีสุดละ
อืม
ไหนวะเนี่ย ไม่นะหนูว่าไอเนี่ย3 ออฟอะดีสุดละ ถ้าดูนะ ถ้าดูจากออฟนะ
เหรอ
เออ ไอเนี่ยดีสุดละพอ โอเค
สปีดครี คิดเบต
พี่ลองคิดดูว่าพี่ใส่ speed พี่ก็ทำ damage ได้ก่อนเว้ย แถมติดคีแถมมี cri damage เพิ่มอีก แล้วแถมมี
เดี๋ยวนะ
damage เจ็บสาหัสกระตุ้นอีก
ไอ้ เห็นออฟข้างบนปะเห็นออฟข้างบนปะยังไม่น่าเปิดได้เลยมั้งเนี่ย
เออนะ เอานะ บุญบานมีบุญบานว่ะ โอเค
ไม่เชื่อ
ไปปิดคลิปแล้ว โอเคค่ะทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปรีวิวกิจกรรมพร้อมบวกกับเปิดหอ OR ในรอบนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมิฟิลแลนเทียสหรือน้องเป็ดของเราด้วยนะคะ ที่ไม้เพียวเปิดสุ่มเกลือไหมนะ ก็ไม่เกลือเท่าไหร่หรอกเนาะใช่ไหมทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า